สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกัน แล้วก็สำหรับคอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริง มาช่วยในเรื่องของ guideline ในการเล่นนะครับสามารถ add ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้งสามลิงก์นะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกนะครับ ช่วงนี้ก็จะเอาเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับการฝึกซ้อม เตรียมทีมนะครับในช่วง pre-season เนี่ยมาอัปเดตกันเหมือนเดิมละนะครับซึ่งการฝึกซ้อมเนี่ยก็ยังคงฝึกซ้อมกันตามปกตินะครับแล้วก็เพิ่มระดับการฝึกซ้อมขึ้นแบบเรื่อยๆนะฮะตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของทางสโมสรเนี่ยนะครับชุดนักเตะยังเป็นชุดเดิมนะครับพวกตัวหลักๆเนี่ยนำทีมโดยเดวิด เดคา ลินเดเลิฟ ลุคชอ แรดฟอร์ด จาดอนซานโชเป็นต้นนี่แหละแล้วก็จะมีพวกบรรดาดาวรุ่งที่เราเนี่ยมีการดันขึ้นมาร่วมใช้งานในช่วง pre-season นะครับส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยตอนนี้ตามข้อมูลที่ได้มีการรายงานกันออกมาเนี่ยก็คือเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการยกระดับการฝึกซ้อมให้มันเข้มข้นเพิ่มขึ้นละนะครับคือถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมล่าสุดที่ทางสโมสรเนี่ยได้มีการปล่อยออกมาให้รับชมกันเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเริ่มมีการแบ่งทีมกันแบบฝึกซ้อมแล้วนะครับรวมถึงเรื่องของการที่เน้นเรื่องของการวิ่งเพิ่มขึ้นนะครับวิ่งอย่างหนักเพิ่มขึ้นนะครับมีการเคาะบอลมีการทำระบบมีการทำวิธีการเล่นที่ยกระดับการฝึกซ้อมเพิ่มขึ้นนั่นแหละอย่างที่บอกกันไปนะครับในตอนนี้นะฮะซึ่งภาพการฝึกซ้อมคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมแนะนำกันออกไปก่อนหน้านั้นว่าไปรับชมเพิ่มเติมกันได้ในเว็บไซต์ของทางสโมสรอย่างเป็นทางการ หรือว่าโซเชียลส่วนตัวของทางสโมสรนั่นแหละนะครับจะมีให้เราได้รับชมทั้งคลิปวิดีโอการฝึกซ้อม แล้วก็ภาพการฝึกซ้อมต่างๆนะครับซึ่งภาพการฝึกซ้อมเนี่ยก็เนี่ยแหละที่ผมให้ดูนะครับที่ทางสโมสรปล่อยให้มาดูล่าสุดนะครับ ยกระดับขึ้นจริงๆนะครับเรื่องของความเข้มข้นนะฮะก็พูดง่ายๆว่าจัดหนักตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าทางเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดมาก แล้วก็เป็นคนที่ซ้อมหนักนะครับ ซ้อมหนักแต่ว่าไม่ได้แบบว่าตึงเครียดนะ ซ้อมหนักเนี่ยตามข้อมูลก็คือยังมีความสนุกมีความเฮฮาภายในทีมนะครับนะคือมันหนักแต่ว่ามันเฮฮามันผ่อนคลายนะครับมันไม่ได้ตึงเครียดดูจากรอยยิ้มของเทนฮากก็บ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วก็พวกบรรดาดาวรุ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของนักเตะที่มารายงานตัวเพิ่มเติมด้วยนะ ก็เป็นนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาตินั่นแหละ แล้วก็ได้รับการพักเพิ่มเติมเนี่ยก็ จะมาสมทบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ นักเตะแมนยูชุดหลักเนี่ยนะครับที่จะมาเพิ่มเติมในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยประกอบไปด้วย ในรายของคริสเตียโนโรนัลโด แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดส ราฟาเอลวารานนะครับเดียโกดาโลอเล็กเตเลสนะครับเอริกบายี่สกอตแม็กโทมินีเจมส์การ์เนอร์เฟร็ดฮานิมาลเบสวีฟาคุนโดแล้วก็แอนโทนีลังกาและทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อที่ไปรับใช้ทีมชาติมาแล้วก็จะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้าตามการคาดการณ์จากสื่ออย่าง เอ็ม อี เอ็น นะครับ ส่วนนักเตะบางรายเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการปล่อยแบบยืมตัวอีกรอบหนึ่งนะครับนะหรือนักเตะบางรายก็อาจจะไม่ได้โดนเรียกใช้อาจจะไปอยู่กับทีมสำรองไปเลยนะครับนะพวกแบบบรรดาดาวรุ่งนะที่ไม่ได้แบบมีการเรียกขึ้นมานะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของการฝึกซ้อมส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมีการข้อกันออกมาเพิ่มเติมนะวิธีการฝึกซ้อมของเอริกเทนฮากในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยนะฮะมีออกมาอย่างไรนะครับ ตามข้อมูลจากสกายปอร์ตเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าผู้เล่นซีเนี่ยคนหนึ่งของแมนยูเนี่ย ได้มีการพูดถึงสัปดาห์แรกของการซ้อมช่วงพรีซีซั่น ภายใต้การคุมทีมของเทนฮากเอาไว้ว่ามันมีความเข้มข้นมากนะครับซ้อมหนักนะฮะซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายเท่านั้นครับแต่ว่ามันคือเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยคิดแล้วก็คิดแล้วก็คิดอีกนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ซ้อมเข้มนะครับซ้อมหนักพอสมควรนะฮะแล้วก็ลงรายละเอียดนะครับลงรายละเอียดลึกมากๆนะครับ โดยข้อมูลเพิ่มเติมอีกเนี่ยมีการเปิดเผยกันออกมาครับว่ามีการเน้นเรื่องของการครองบอลซึ่งเทนฮากเนี่ยเน้นถึงปัญหาของทีม Manchester United นะครับแล้วก็มุ่งเน้นให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นฟุตบอลได้อย่างสบายใจแล้วก็ตัดสินใจให้ถูกต้องนะครับ และเทนฮากเนี่ยจะมีการสอนผู้เล่นอยู่เสมอนะครับเป็นรายบุคคลเลยนะฮะเมื่อผู้เล่นคนนั้นเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะมีการชี้นำแนวทางเพื่อทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือแบบตามที่สื่อเขาเคาะมาก่อนหน้านั้นเลยนะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยได้ดูคลิปวิดีโอที่มีการปล่อยกันออกมาเยอะแยะมากมายในสังคมออนไลน์หรือว่าในเว็บไซต์สโมสรเนี่ยมันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่าเทนฮากเนี่ยพยายามที่จะสอนเรื่องของการต่อบอลการออกบอลนะครับการเล่นแบบระบบแบบนี้ต้องทำให้ได้แบบนี้นะครับแล้วก็มีการเรียกแบบนักเตะมา train แบบส่วนตัวตัวต่อตัวเลยนะครับพูดกันแบบซึ่งๆหน้านั่นแหละนะฮะนี่คือวิธีแบบของเทนฮากที่ เราก็น่าจะทราบกันดีนะครับซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าเข้มข้นกันไปนะครับ เพิ่มเติมอีกนะครับในการซ้อมของเทนฮากเนี่ยจะใช้ประโยคซ้ำๆบ่อยมากๆครับก็คือคุณเนี่ยยังไม่ดีพอนะครับมันต้องดีมากกว่านี้นะฮะแล้วก็เทนฮากเนี่ยยังพอใจกับทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงตามที่เจ้าตัวต้องการอีกด้วยนะครับรวมถึงการมาซ้อมก่อนเวลา เก้าโมงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ ใช้ได้แต่กับนักเตะเยาวชนเท่านั้นรวมไปถึงเดวิดกาเนี่ยก็ให้ความ คิดเห็นเกี่ยวกับสตาฟโค้ชว่าเทนฮากเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนอีกด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเล็กน้อยอีกนะครับเทนฮากเนี่ยมีความกระตือรือร้นในเรื่องของสนามนะครับแล้วก็รอบๆคาร์ริงตันด้วยซึ่งทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีขึ้นเทนฮากเนี่ยอยากให้ดีลผู้เล่นที่ยังไม่สำเร็จรู้ร่วงเนี่ยแล้วก็อยากให้สโมสรเนี่ยไปทำให้มันเสร็จสิ้นซะก่อนที่เราเนี่ยจะมีการเดินทางไปทัวร์ช่วงพรีซีซั่นอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือข้อมูลที่ออกมานะจากสกายสปอร์ตนะครับ ซึ่งเรื่องของการฝึกซ้อมสนามการฝึกซ้อมเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่ามันมีข่าวมาไม่กี่วันก่อนนะว่าเทนฮากเนี่ยสั่งให้ทางสโมสรเนี่ยทำหญ้าใหม่นะครับให้มันมีความสูงของหญ้าตามที่เทนฮากต้องการนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเราต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับซึ่งสื่อเนี่ยก็ได้มีการสอบถามไปที่บรูโน่นั่นแหละเกี่ยวกับอนาคตของโรนัลโดนะครับบรูโน่เนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับโรนัลโดเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนดังนั้นเนี่ยผมคาดหวังว่าจะได้เจอโรนัลโดในช่วงสัปดาห์หน้านะครับสำหรับการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นผมคิดว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยนักเตะชั้นยอดอย่างโรนัลโดออกจากทีมอย่างแน่นอนแล้วก็เรื่องของลีซานโดรมาร์ติเนสกันบ้างนะครับมีรายงานจากเดอะไทม์นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่า แมนยูเนี่ยมีความเชื่อมั่นสูงแล้วนะครับว่า ดีลเนี่ยแมนยูสามารถเอาชนะหรือว่าปาดหน้าอาร์เซนอลในการคว้านักเตะรายนี้ได้เพราะว่าแมนยูเนี่ยเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างมาร์ติเนสกับเอริกเทนฮากเนี่ยมันสามารถทำให้ดีลเนี่ยเกิดขึ้นได้เหนือกว่าอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็รอติดตามมาดูเป็นศึกนอกสนามที่กำลังเบียดแย่งกันอยู่นะครับ ในรายของเซโยโรเมโรกันหน่อยนะครับอดีตผู้รักษาประตูของทีมเราเนี่ยนะครับมีข่าวมาล่าสุดครับว่าเจ้าตัวเนี่ยสนใจที่จะกลับมาอยู่กับแมนยูอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่ตอนเนี้ยแมนยูก็มีข่าวอยู่เหมือนกันนะครับว่ากำลังมองหาผู้รักษาประตูตัวสำรองรายใหม่ ที่จะเข้ามาแทนที่ดีเนสันที่ย้ายกันออกไปนะครับ ซึ่งว่ากันว่าโรเมโรเนี่ยยังคงรักสโมสรแมนยูนะครับแล้วก็เขาเนี่ยต้องการกลับมาพร้อมกลับมาเสมอครับถ้าเกิดมีข้อเสนอจากแมนยู ยื่นกันเข้ามาให้เขาเนี่ยไว้พิจารณานะฮะพร้อมตอบรับทันทีนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นข่าวอยู่นะฮะ ทางด้านของแฟนผีเนี่ยก็มองว่าก็เห็นด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยว่าอยากให้โรเมโรเนี่ยกลับมานะครับถ้ามันมีโอกาสเนาะดึงกลับมาก็ไม่ต้องใช้เม็ดเงินอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าบางกระแสที่ออกมาจากแฟนบอลก็อยากแบบว่าให้มีการผลักดันดาวรุ่งไปเลยนะครับไหนๆก็เตรียมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็เปลี่ยนไปเลยทั้งชุดแล้วแหละนะครับก็คือผู้รักษาประตูเนี่ยก็ผลักดันดาวรุ่งมาก่อนนะครับอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับขณะที่ในเรื่องของอเลสเปร่าเนี่ยนะครับก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการกดประตูแบบสุดสวยในเกมล่าสุดนะครับให้กับทางฟลาเมงโกเอาชนะไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นประตูที่สวยสดงดงามมากเป็นการยิงประตูที่ถือว่าเป็นจังหวะถนัดของเจ้าตัวเลยนะครับที่เราได้เห็นหลายต่อหลายครั้งก็แหละในจังหวะการกดประตูกดสกอร์แบบนี้นะครับทำให้แฟนผีเนี่ยก็บางส่วนนะครับก็คืออยากให้แมนยูเนี่ยเรียกตัวกลับมาใช้งานก่อนนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจปล่อยตัวอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งช่วงนี้เปร่าก็กำลัง มีเรื่องของการได้รับความสนใจจากฟูแล่มแล้วก็ฟลาเมงโก้นะฮะที่เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ายังแฮปปี้ดีอยากอยู่กับฟลาเมงโก้ต่อไปนะครับแต่มันก็มีอีก option หนึ่งก็คือเทนฮากเนี่ยก็มีข่าวว่าอยากลองใช้อยากให้โอกาสเปร่าอย่างน้อยเนี่ยในช่วง pre-season ก่อนก่อนที่จะมีการตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งการกดประตูรอบเนี่ยนะครับที่เราได้เห็นจากคลิปในโซเชียลล่าสุดเนี่ยนะฮะมันก็สวยงามจริงๆแหละนะครับแต่ว่าเรื่องของฝีเท้าภาพรวมเนี่ยกับทางแมนยูในอีกรอบหนึ่งในยุคของทางเทนฮากเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันอีกรอบนะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ